วันนี้ทำต้มเทปลาโอกันทุกคนเออขูดพร้าวปั้นเทแล้วลาวร้อนๆปันนี้แค่คิดว่าขูดพร้าวก็เหงื่อแตกแล้วนี่ผ่าพร้าวแลว่ามีพวงพร้าวไหมลูกสาวก็นั่งเฝ้าอยากกินพวงพร้าวเสียงว่า
ต้อง ร้อน
พอผ่าออกมาหยับไม่ค่อยดีนี่พวงพร้าวเหมือนพวงพร้าวมันอีเสียนั้น เครื่องต้มเทของเราก็อีมีข่าไคร้ใบกรูดหอมเทียมขมิ้นแล้วก็ขามเปียก
คิม
เตรียมเครื่องต้มเทเสร็จก็ไปขูดพร้าวปั้นเทกันเลย วางนี้ขูดพร้าวเองนะทุกคนเออ ไม่หาญใจแม่ผัว แล้วเบออากาศร้อนๆ เดี๋ยวแกอีเป็นลมใส่เอานี่ <laughs> พอหม้อตั้งไฟก็ใส่เสน่ห์ปลายจวักสักหิด เกลือสักหิด พอน้ำเทพุ่งแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลย ต้มเทปลาโอนี่เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะทุกคนเออที่คันๆ
ใคร
เป็นกลากเกลื้อนนั้น พอกินแล้วยิ่งคันเข้าไปเลย
เรา
ก็ไม่รู้ว่าจริงไหม เห็นเขาว่านี่ <laughs> พอชิมแล้วมันไม่ค่อยมันเท่าใดเราอีใส่เทกล่องเพิ่มไปเลยสักกล่อง
เดี๋ยว
เอาให้ถึงไขมันไปเลย ถึงหันเห็นหอมใหญ่ ก็เลยขวานใส่ลงไปกัน มีก็ใส่ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นี่ ให้ เฮ้ แล้ววันนี้นึกอยากเต้าหยีลาว มี FC บอกว่าให้เอาไปผัดกับหัวหอมหน่อยๆ หรอยเสียงว่า เมนูเต้าหยีที่ทำประจำก็คือเอาไปผัดกับหมูกับไก่ ถึงเบื่อแล้วนี่กินเมนูอื่นลาว เดี๋ยวเราอีใส่แป้งหวานสักขีด แล้วก็น้ำตาลเพื่อให้มันตัดเค็ม ถึงก็ขวานดีปลีสดใส่ลงไปหน่อยๆ ถึงวันนี้เราทำแกงส้มกับต้มเทไว้ให้สามีแล้วนะทุกคนเออ แล้วก็มาทำผัดเต้าหยีกินแต่สวน นึกอยากนี่ เสร็จแล้วทุกคนเออ แล้วก็ตักใส่ถ้วย ถึงเราอีกดข้าวมาคลุกหรอยท่าหน่อยๆ อ้าย หอมนี่ทุกคนเออ เบื่อกับข้าวแล้วนี่ กินข้าวกับเต้าหยีดีหวา นี่ทุกคนเออ หรอยนาด เอามาผัดพันนี้ยิ่งหรอยเข้าไปเลย แล้วมันก็ไม่เค็มแรง ถึงเหนาะกับพริกสดแล้วก็เนียงหม่านต้ม หรอยแรงทุกคนเออ ใครว่าไม่หรอยไม่รู้ แต่เราว่าหรอยนัดนี่ เต้าหยีเอามาผัดคลุกข้าวพันนี้กินข้าวได้หลายโคม อ้าย เนียงต้มก็สุดยอดเลย และก่อนเราใช่กินนี่เนียงหม่านหรือว่าเนียงเพาะอัน พอได้ลองกินแบบต้มแล้วติดใจ คนอื่นเป็นไหมไม่รู้ พอเรากินสดๆ แล้วมันไต่ลิ้นนั้น เป็นเมนูที่กินหรอย เหมาะสำหรับวันหลังเบอออก ซื้อไว้ติดเลินตาทุกคนเออ เต้าหยีนั้นไม่ใจ้แพงแล้วก็กินได้นานเพราะมันเค็ม <laughs> หรอยจังฮู้